โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับผ่านยูโรกับโคปามาแล้วดังนั้นบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนนะครับสวีเดนออสเวนคานครับฮามสตัดจะเปิดบ้านเจอกับ เอ เค โซนาฮามสตัด สิบแปด แต้มจากการชนะ หก แพ้ เจ็ด เกมล่าสุดบุกแพ้เมาโมมาเละ หนึ่งต่อห้า นะครับมักนุสเฮสรุนกุนซือครับมีผู้เล่นแกนหลักแนวรับอย่างมาคุตโอซันกับโจเซฟบัฟโฟนะครับตรงกลางเนี่ยโจนาธานสเวตเบิร์ก อาเมียอักมา วิลเลียมกลานาช แล้วก็คู่กองหน้าครับบีเฮียอิลเกลซันเล่นกับโมเมดนาอิมกองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกับ เอ เค โซนา สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ หก เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับคามามา หนึ่งสอง ถือว่าเสียฟอร์มนะครับเฮนนิงเบิร์กอดีตกองหลังแมนยูนะครับก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างเลสซานเดอร์มิโลซาวิดคุมเกมรับตรงกลางมีจอห์นสันซาเตรอสบาซานเซรีนานะครับแนวรุกเป็นตัวต่างชาติหมดเลยนะครับนำโดยดิโนเบซิโลวิชตัวบอสเนียมิโอมาฟาราดตัวปาเลสไตน์หน้าเป้าเป็นอีออนิสพิตตาร์หัวหอกชาวไซปรัสนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยฮัมบาบีอาฮัมสตัดไม่แพ้นะครับในบ้านฮัมสตัดชนะ สองหนึ่ง บ้าน เอ เค จบ หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามอง เอ เค โซนาบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเพียงแต่ว่าด้วยฟอร์มครับ เอ เค เนี่ยแพ้มา สอง เกมติดพี่เจตมองว่าไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาครับฮามสตัดในบ้านมีลุ้นเอาผลเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะครับ Head to Head ก็บอกแบบนั้นด้วยครับวัดใจฮามสตัดเจ้าบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับให้เชียร์ฮามสตัดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย